ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง แอดทร ชาแนล อยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะอ่าครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกมา คำนวณส่งท้ายนะครับเพราะว่าวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดแล้วสิ้นเดือนนะฮะก็จะลงเป็นคลิปสุดท้ายสมาชิกพรุ่งนี้หวยออก นะครับ ก็งดลงหนึ่งวันนะสมาชิกนะวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดสิ้น สิ้นเดือนพอดีนะฮะก็จะมาส่งท้ายกันด้วยเลขสิบหน่วยบนตัวเดียว สิบหน่วยบนตัวเดียวเดินดีเจ็ดงวดรวดนะครับ เจ็ดงวดแค่นี้แหละฮะ ถ้าย้อนขึ้นไปอีกไม่เข้านะสมาชิกนะมันจะเข้าตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์ หนึ่ง สองนี้ลงมาเฉพาะสิบหน่วยบนเท่านั้นนะฮะ ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะสมาชิกนะ มาส่งท้ายกันด้วยสูตรนี้เดี๋ยว นะฮะ เลขเด่นสิบหน่วยบนนี้นะครับผมใช้จริงด้วยมาส่งท้ายนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเทียบกับ สูตรอ่าชุดสรุปให้ว่า ผมเน้นตัวไหนนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่านะครับผมสรุปหวยตัวไหนนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาชุดสรุปมาส่งท้ายให้ดูด้วยพร้อมกับเลขเด่นสิบหน่วยบนนี้นะสมาชิกนะอ่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่อง แอดทร ชาแนล นะฮะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ เอามาฟังคำเตือนทางช่องนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองนะครับถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วย นะพรุ่งนี้นะครับ หวยออกหวยสัญจรออกที่จังหวัดนครนายกนะครับเบาได้ก็เบานะสมาชิกนะถ้าชอบชุดสรุปผมนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเอาชุดสรุปนี้มาเทียบให้ดูนะสมาชิกนะ อ่ะ มาดูเด่นสิบหน่วยบนนะครับ งวดที่หนึ่งนะสูตรได้เลขหนึ่งตัวเดียวนะผลออกศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์ นะครับก็มาที่หลัก สิบบนมาที่หลักสิบบน นะ ถูกเป็นงวดที่ หนึ่งนะถูกเป็นงวดที่หนึ่ง <coughs> โทษทีสมาชิก ถูกงวดที่หนึ่งเอามาต่องวดที่สองนะฮะ เด่นสิบหน่วยบนตัวเดียวเลยนะฮะ ได้เลขหกนะฮะ ผลออกหนึ่งเก้าหกงวดนี้เลขหกฮะก็มาที่หลัก หน่วยบนนะที่สิบหน่วยบนด้วยสมาชิกเด้อตามที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับตามที่หัวคลิปหัวสูตรเลย นะครับ <coughs> ถูกงวดที่สองตามสูตรนะถูกงวดที่สองตามสูตร เอางวดที่สาม งวดที่สาม สูตรได้เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับผลออกแปดศูนย์เจ็ดนะผลออกแปดศูนย์เจ็ด อ่ะเลขศูนย์ ก็มาที่หลักสิบบนนะมาที่หลักสิบบนตามสูตรสิบหน่วยบนนะสูตรมาได้สิบหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่สาม นะครับ <coughs> นะครับ ก็สำหรับปีนี้นะครับปีนี้ นะครับเพิ่งนะครับ เพิ่งจะออกสัญจรเนี่ยเป็นงวดแรกนะงวด ที่จะถึงนี้งวดคือก็คืองวดวันที่หนึ่ง งวดวันพรุ่งนี้นะฮะสมาชิกนะ หวยจะออกวันที่หนึ่ง ครับเป็นหวยสัญจรออกจังหวัดนครนายกนะสมาชิกนะ งวดนี้นะครับอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับยิ่งเป็นหวยสัญจรด้วยนะฮะขนาดออก ปกตินะฮะ ก็ยัง ก็ยังคำนวณไม่ค่อยไม่ค่อยจะจะถูกกันสักเท่าไหร่นะอันนี้ยิ่งสัญจรด้วยก็ถ้าสมาชิกเบาได้ก็เบานะสมาชิกนะถ้าชอบ ก็นำไปพิจารณากลั่นกรองโดยตัวของสมาชิกดีๆชอบสูตรไหนนะครับก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบก็มองมองผ่านไปนะสูตรทุกสูตรผมคำนวณตามสถิติหวยที่ออกมาแล้วย่อมแม่นเสมอนะครับ ถ้าสูตรมันเยอะนะครับเดี๋ยวไปดูชุดสรุปเดี๋ยวผมจะมามาให้ดูชุดสรุปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ่ะงวดที่สี่นะฮะสูตรเด่นสิบหน่วยบนตัวเดียวได้เลขเจ็ดนะผลออกสี่ศูนย์เจ็ด อ่ะ เลขเจ็ด นะครับ มาที่หลักหน่วย มาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่นะฮะ สี่ นะครับ อ่ะมาต่อกันงวดที่ห้าเด่นตัวเดียวเด่นที่สิบหน่วยบนนะได้เลขห้าตัวเดียวผลออกสี่ศูนย์ห้า อ่ะวันนี้เลขห้าสมาชิกนะเลขห้าก็มาที่หลัก หน่วยบนนะมาที่หลักหน่วยบนตามสูตร นะครับ ถูกเป็นงวดที่ ฮะถูกเป็นงวดที่ห้านะครับถูกงวดที่ห้าตามสูตร เอามาต่อกันงวดที่หกนะงวดที่หกเด่นสิบหน่วยบนนะครับ ได้เลขเก้าตัวเดียวฮะผลออกห้าเก้าสี่ อ่ะเลขเก้า ก็มาที่หลัก สิบบนมาที่หลักสิบบน นะ ถูกเป็นงวดที่ นะงวดที่หกนะถูกงวดที่หก <coughs> ตามสูตรนะ อ่ะมาต่อกันงวดที่เจ็ดนะครับสมาชิกนะงวดที่เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ สูตรได้เลขสามตัวเดียวที่สิบหน่วยบนนะครับผลออกห้าแปดสาม อ่ะ สามนะก็มาที่หลักหน่วยบน หลักหน่วยบนตามสูตร หลักสิบหน่วยบนนะครับตามสูตร อ่าถูกเป็นงวดที่เจ็ดนะฮะ ก็มาเข้าเข้ามาเจ็ดงวดนี่แหละสมาชิกนะตามที่ผมได้เกริ่นไว้แล้วหัวคลิป นะครับ เจ็ดงวดงวดที่จะถึงนี้ลงจริงให้เป็นงวดแรกแล้วก็เป็นงวดที่แปดจะมาหรือเปล่าก็ฝากสมาชิกพิจารณาอ่ะวิธีทำก็ตามนี้นะสมาชิกนะ วิธีทำมีให้นะครับส่วนจะมาไม่มาก็ นะครับให้พิจารณาเอาเองนะครับ วิธีทำนะนำหลักแสนบวกกันสองครั้งนะแล้วก็มาบวกบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกสองครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบ เลขสาม ตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขห้าคงที่ นะครับ ก็ อ่ะมาไล่ดูได้เลขตัวไหน นะครับ สามสามเป็นหกนะฮะ สามสามเป็นหก หกบวกศูนย์ก็ได้หกหกบวกศูนย์อีกก็ได้หกนะฮะ หกบวกเจ็ด นะฮะหกบวกเจ็ดลงท้ายเลขสามนะฮะ นะฮะสามมาบวกเลขห้าคงที่นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลขแปดอ่ะเลขแปดนี่เด่นที่สิบหน่วยบนเลยแล้วก็ผมก็ใช้จริงด้วยนะฮะสำหรับช่องแอดทร ชาแนล นี้ นะสมาชิกนะสมาชิกแคปสูตรไว้นะครับใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำ นะครับถ้าสูตรเข้าสมาชิกก็สามารถนำไปต่อยอดเองได้นะสมาชิกนะแคปสูตรไว้ไม่เสียหายนะฮะสูตรที่ผมแจกนี้ก็คือ เพื่อให้สมาชิกนำไปต่อยอดถ้าสูตรไหนมันเข้านะฮะถ้าสูตรไหนมันไม่เข้าก็สมาชิกก็ทิ้งกันไปนะฮะ ช่องของผมนะครับเป็นช่องเกี่ยวกับสูตรหวยฉะนั้นผมลงสูตร ทุกวัน มันย่อมเยอะอยู่แล้วใช่ไหมฮะสมาชิกนะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับ นะครับอ้าวงวดสูตรนี้ได้เลขแปดนะฮะ งวดนี้เด่นสิบหน่วยบนได้เลขแปดแล้วผมก็ใช้จริงด้วยอาสมาชิก พิจารณาไปพร้อมๆกันพรุ่งนี้จะมีเลขแปดติดที่สิบหน่วยบนไหม ครับ ครับก็ฝากพิจารณาด้วยงวดประจำวันที่ หนึ่งทับเก้าทับหกห้าอ่ะ ก็ฝากพิจารณาด้วยเด้อสมาชิกเด้ออ้าวทีนี้ทำไมผมถึงบอกว่า สูตรมันเยอะ ก็ผมลงให้ทุกวันนะสมาชิกนะหลังจากหวยออกมาแล้วมาจนมาถึงวันนี้ ฮะก็พรุ่งนี้หวยออกผมก็จะงดลงอยู่แล้วนะครับเพราะตามปกติวันหวยออกผมจะรอลุ้นหวยออกอย่างเดียวนะสมาชิกนะก็ ไม่ลงคลิปพูดง่ายๆคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายมาส่งกันด้วยเด่นสิบหน่วยบนเลขแปด ผมเคยบอกว่าสูตรมันเยอะสมาชิก ถ้าชอบสูตรก็ มีวิธีทำให้ถ้าคิดว่าสูตรมันเยอะนี่ไงฮะ อ่ะมาเทียบให้ดูเลยนี่นะ ใครที่ยังไม่เห็นชุดสรุปช่องแอดทร ชาแนลนะครับอ่ะ แคปไว้อีกนะใครที่ยังไม่ได้ดูไม่ดูชุดสรุปนะฮะอันนี้ชุดสรุปนี้ผมลงไปตั้ง หลายวันแล้วนะสมาชิกนะเป็นสี่ห้าวันแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดสำหรับช่องนี้ผมจะลงชุดสรุปก่อนเพื่อนเลยนะช่องแอดทร ชาแนลนี้ช่องใหม่ของผมผมจะลง ชุดสรุปให้ ให้ก่อน อ่าอีกสองช่องของผมนะครับ นะครับ อ่ะ ก็ใครที่ชื่นชอบชุดสรุปผมนี่เลย ตามนี้เลยนะสมาชิกสำหรับช่องนี้นะ นะครับสำหรับช่องนี้ คำนวณให้เฉพาะช่องนี้ นะครับชุดสรุปนี้ครับผมเน้นข้างบนนี้เน้นเด่นสองกับแปดเห็นไหมฮะแปดมันก็มาเข้ากับสูตรนี้พอดี นะฮะสมาชิกนะที่สิบหน่วยบนนะผมวางนี่ เลขสองตัวบนเอ่อสองตัวบนก็จะเน้นไปที่หนึ่งหกสองหกแล้วก็หนึ่งแปดสองแปดนะครับ เลขสามตัวบนสี่หนึ่งแปดแล้วก็แปดสองหก นะครับเด่นบนก็สองกับแปดล่างนี้เด่นห้ากับเจ็ดนี่ฮะ ฮะ หกคู่ชุดก็ห้าศูนย์ห้าสองห้าหกแล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดหกนะฮะ อ่ะเน้นไปที่ห้าศูนย์ห้าสองแล้วก็เจ็ดหกนะอ้าวก็ตามนี้เลยนะฮะชุดสรุปบนล่างนะสมาชิกนะใครที่ยังไม่เห็นนะพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่า จะมีสักตัวไหมทั้งบนทั้งล่าง นะฮะอันนี้ก็คือชุดสรุปนะรวมรวมทุกสูตร นะที่ผมนำมา สูตรมันเยอะ พอสูตรมันเยอะผมก็มาสรุปให้แบบนี้นะสมาชิกนะก็เข้าใจตรงกันตามนี้นะฮะวิธีคิดวิธีคำนวณช่องของแอดทอนตำนวณแอดทร ชาแนลนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะลงสูตรทุก ทุกวันนะครับแล้วก็มาสรุปให้แบบนี้นะครับสมาชิกนะ นะครับก็ตามนี้เลยพรุ่งนี้ รวยๆเฮงๆปังๆนะฮะกับชุดสรุปนะฮะ หวยสัญจรนะครับก็ฝากติดตามช่องด้วยนะสมาชิกนะรวยๆเฮงๆปังๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ